มาหาปลาอีกแล้วครับ หาปูหาปลาอีกแล้วมื้อนี้ เบิ่งดิ ยามลอบยาม หาปลาอีกก่อนครับ มีปลาอยู่บ่มื้อนี้ ลกลกเนาะ ถางไว้ ลกคักเลยพี่น้อง โอ้ มื้อนี้น้ำคลองขึ้นเว้ย โอ้ มีปลาอยู่บ่เนาะ พี่น้อง หมานอยู่บ่มื้อนี้ ถือจอบมานำพี่น้อง มีปลาอยู่บ่ เบิ่ง หมานอยู่บ่มื้อนี้ โอ้ น้ำขึ้นแล้ว โอ้ ปลานวลตัดหญ้าเยอะเลย สิมีปลาบ่ โอ้ น้ำคืองามแท้เลย เอ้า หมานบ่ครับ มาลุ้นนำกัน มีปลาบ่ นิ่งจัง หมานอยู่บ่น้อมื้อนี้ โอ้ คืออยู่พี่น้องเอ้ย คือน้ำติ่งอยู่ เบิ่ง เบิ่งกัน คืออยู่บ่ คือน้ำติ่ง เบิ่งก่อน หมานบ่ คือพี่น้อง มีแต่หอย หอยคักครับ หอยเยอะเหลือเกิน ตายแล้ว โอ้ย ขาด ขาดออกไปนะพี่น้องเอ้ย ขาดนี่แหละ ขาดแล้วบ่อยู่เว้ยพี่น้อง ขาด ขาดแล้วบ่อยู่เลยพี่น้อง เพราะตัวนี้มันออกได้ ปากมันกว้าง ขาด บ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ย มันขาดรูบักนี่ ซ่อมแซมอีกก่อนพี่น้อง บ่ได้เลย หลังแรกเลย ประมาณเลย เอ้า ซ่อมลอบก่อนครับ